หมู่บ้านเนินสะดวกได้รับการคัดเลือกจากฝ่ายปกครองอำเภอเมือง และกำนันตำบลห้วยสัก ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบการบำบัดฟื้นฟูโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน Community Based Treatment หรือ CBTX ของตำบล เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่มีผู้ใช้สารเสพติดจำนวนมาก ซึ่งคาดประมาณว่ามีผู้ใช้สารเสพติดที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวอีกจำนวนมาก และบางคนอยากรับเมทาโดน แต่ไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลได้ด้วยตัวเอง พบว่าผู้ป่วยได้ขอให้ทางโรงพยาบาล จัดเมทาโดนในชุมชนให้บริการถึงในหมู่บ้าน เพื่อชาวบ้านไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงรพสต.หรือโรงพยาบาล จึงได้ประสานงานเชิญแพทย์ และพยาบาลวิชาชีพ จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และรพสต.บ้านร่องเบอร์ เข้าไปพูดคุยกับผู้นำชุมชน อสม.และผู้ที่ต้องการบำบัดยาเสพติดในชุมชนบ้านเนินสะดวก เพื่อช่วยกันค้นหาปัญหา และร่วมกันวางระบบการบำบัดยาเสพติดในชุมชน โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เตรียมความพร้อมการให้บริการ ความรู้เกี่ยวกับเมทาโดนแก่รพสต.และอสม.คัดกรองวัณโรคปอด โดยการเอ็กซเรย์ให้กับประชาชน ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปในชุมชน และรักษาผู้ป่วยวัณโรคจากการคัดกรอง คัดกรอง V2 ผู้เข้ารับการบำบัด รับผู้ป่วยใหม่ตาม Harm Reduction จัดระบบการบำบัดรักษาด้วยเมทาโดน ปรับระดับปริมาณยาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยในชุมชน ส่งต่อข้อมูลผู้เข้ารับการบำบัดให้รพสต.ติดตามการดำเนินงาน Telemedicine ในกรณีที่พบปัญหาระหว่างการบำบัด รพสต.บำบัดรักษาด้วยเมทาโดนต่อเนื่องจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จัดเตรียมยาเมทาโดนให้อสม.ติดตามอาการผู้เข้ารับการบำบัด Telemedicine อสม.ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสต.แจกยาเมทาโดนให้ผู้เข้ารับการบำบัดในชุมชน ติดตามอาการผู้เข้ารับการบำบัด ผลการดำเนินงานจากการคัดกรองวัณโรคในชุมชนได้ทั้งหมด 91 ราย พบสงสัยเป็นวัณโรค 2 ราย ได้เข้ารับการรักษาทั้ง 2 ราย ผู้เข้ารับการบำบัดด้วยเมทาโดนรายเก่า ส่งจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ 18 ราย ผู้เข้ารับการบำบัดรายใหม่ 14 ราย รวมบำบัดด้วยเมทาโดนทั้งหมด 32 ราย ผู้เข้ารับการบำบัดทั้งหมดสามารถรับยาเมทาโดนได้ดี และมารับอย่างต่อเนื่อง ไม่เกิดปัญหาที่ก่อความเดือดร้อนให้กับชุมชน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข